สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะ สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐสัปดาห์ล่าสุดลดลง สี่ล้านหกแสนบาร์เรล แต่สต็อกแก๊สโซลีนเพิ่มขึ้น ห้าล้านสี่แสนบาร์เรล โดยสต็อกคงคลังของทั้งคู่ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของช่วงเวลานี้ย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสต็อกดิสทิเลตบวก หนึ่งล้านสามแสนบาร์เรล ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สัญญาฟิวเจอร์ส ดับเบิลยู ที ไอ หลุดแนวรับเทคนิคร่วงลงต่ำกว่า เจ็ดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ต่ำสุดในรอบกว่า ห้า เดือน เรามั่นใจว่า demand ไม่ใช่ปัญหาเมื่อเศรษฐกิจหลักของโลก ได้แก่สหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น ไม่ถดถอย จีนค่อยๆฟื้นตัว ดังนั้น ปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันในปัจจุบันคือ supply ซึ่งมีแนวโน้มถูกควบคุมอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้น หลังประชุม โอเปก พลัส สมมติฐานดังกล่าวค่ะ สามารถยืนยันด้วยความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นของสามชาติสมาชิกรายใหญ่ เห็นได้ชัดจากการที่ประธานาธิบดีคุณปูตินของรัสเซียไปเยือนซาอุและ ยู เอ อี สัปดาห์นี้ นักกลยุทธ์ KTAM คาดหวังว่าราคาน้ำมันน่าจะฟื้นตัวตามฤดูกาลเมื่อผ่านพ้น low season ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ และ สาม กองทุนกลุ่มกองทุนกรุงไทย Thailand อี เอส จี Fund เสนอขายครั้งแรก แปดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลงทุนต่อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป กองแรกค่ะ กองทุนเปิดกรุงไทย อี เอส จี A Grade เจ็ดสิบ สามสิบ ชนิดไทยเพื่อความยั่งยืน หรือ เค ที เอ จี เจ็ดสิบ สามสิบ ไทย อี เอส จี เน้นลงทุนในหุ้นทั้งในเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ ที่มี เซ็ต อี เอส จี Rating ระดับ A ขึ้นไป โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืน โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในกองทุนผสม กระจายลงทุนทั้งในหุ้นและตราสารหนี้ สามารถยอมรับความเสี่ยงได้ปานกลาง กองที่สองค่ะ กับกองทุนเปิดกรุงไทย อี เอส จี ห้าสิบ ชนิดไทยเพื่อความยั่งยืน หรือ เค ที อี เอส จี ห้าสิบ ไทย อี เอส จี เน้นลงทุนในหุ้นที่มีขนาดใหญ่ประมาณ ห้าสิบ ตัวแรกที่อยู่ในดัชนี Set อี เอส จี Index และอยู่ใน Universe ทางด้าน อี เอส จี ของ KTAM โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี เหมาะกับผู้ที่ต้องการลงทุนในหุ้นยั่งยืนค่ะ ที่อยู่ในดัชนี Set อี เอส จี และอยู่ใน Universe ของ KTAM โดยที่ผู้ลงทุนสามารถยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้สูง และกองที่สามกับกองทุนเปิดกรุงไทย อี เอส จี A Grade ชนิดไทยเพื่อความยั่งยืน หรือ เค ที เอ จี ไทย อี เอส จี เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ กลางและเล็ก ทั้งในเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ ที่มี Set อี เอส จี Rating ระดับ A ขึ้นไป โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นไทยที่อยู่ในกลุ่ม อี เอส จี และสามารถยอมรับความเสี่ยงได้สูงจากการลงทุนในหุ้น รวมถึงผู้ที่ต้องการลงทุนในกองทุนที่บริหารแบบ Active เพื่อมุ่งหวังผลตอบแทนสูงกว่าดัชนีอ้างอิง กองทุนรวมเพื่อคนไทย มุ่งมั่นใส่ใจเพื่อผลตอบแทนที่ยั่งยืนค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าห้า จุด บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งออกด้านข้างไร้ปัจจัยใหม่หนุน ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปี ปิดที่ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาททิศทางผันผวนต่อเนื่องจากโฟลว์ผู้ค้าทองคำเกาะกลุ่มตามค่าเงินภูมิภาค ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากการช้อนซื้อของหุ้นเทคโนโลยี หลังจากที่นิกิร่วงลง สาม วันทำการติดต่อกัน และหุ้นในกลุ่มส่งออกปรับตัวขึ้น จากการอ่อนค่าของเงินเยน นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ จุด บวก สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยบรรยากาศการซื้อขายในตลาดได้รับผลกระทบจากการที่ Moody Investor ปรับลดแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปดจุดเก้าสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ โดยตลาดถูกกดดันจากมุมมองที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจได้รับผลกระทบจากตลาดแรงงานที่ชะลอตัวลง แม้ปัจจัยดังกล่าวอาจจะสนับสนุนให้เฟดเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงต้นปีก็ตาม ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหกพันห้าสิบสี่จุดสี่สาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธ โดยตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่อีกครั้ง หลังการเปิดเผยข้อมูลยอดสั่งซื้อภาคอุตสาหกรรมที่น่าผิดหวังของเยอรมนี ได้สนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่า อี ซี บี จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีหน้า ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเก้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหกจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้าจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่ต่ำกว่าคาด ขณะที่นักลงทุนจับตาสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันศุกร์นี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวอร์ซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงหลุดจากระดับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ในวันพุธค่ะ ลงไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้า ดอลลาร์ สามสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าอุปสงค์เชื้อเพลิงในสหรัฐชะลอตัวลง ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ส องพันสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ เก้าสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ